ได้สักที นะครับ โอเคเดี๋ยวลากคนมาดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะ ไอ้นี่กัน เดี๋ยวขอเปิดอ่านคอมเมนต์ด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอลากเพื่อนเข้ามาดูแป๊บหนึ่งแม่ง live ครั้งแรกนี่คืองงนะงงมาก โอเคก็ stream แป๊บถ้าอะ นั่นแหละครับ โอเค ขอดูตัวเองแป๊บหนึ่ง มันอ่านคอมเมนต์ตรงไหนวะ เออใช่ live ครั้งแรกคือไม่รู้จริงๆทำยังไงอะไรไง ทำไงอ่ะ ตามชื่อเลย ไลฟ์แบบมีคอมเมนต์ก่อนแล้วกัน คือเครื่องชาร์จอะไรเนี่ย หมาแม่งก็เห่าจัง คือไม่น่า live ก่อนเลยว่ะ น่าจะแบบว่าศึกษามาก่อน อันนี้แค่ทดลองนะทดลองเฉย เดี๋ยวลงก่อนเลยแล้วกันแม่งเน็ตไม่ดีว่ะ นะครับผม ก็ ลงก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็มาทดลองดูเฉย เนี่ยก็เน็ตมันกากด้วยแหละไม่ใช่อะไร นะครับ ก็แค่นี้แหละ ลงไปไม่ขาไปแบบ